ฮัลโหล สวัสดีกับคุณผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ของผมด้วยนะฮะ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกม Oxygen Not Included นะครับผม part ที่ part ที่เราลืมไปแก <laughs> แก่จริงๆเลยลืมไปแล้วเลยแค่นี้แค่ part เองผมจะใส่ไว้ในใน sub นั่นแหละ ใน sub ตรงกลางหน้าจอนะผมจะเขียนไว้ว่ามันคือ part อะไรนะ โอเค <laughs> ตามนั้น เกิดลดเวลาลงมาหน่อย เพราะว่าตอนนี้คนเครียดได้เกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือใครไหนมีเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ไหนว่ามีเป็นมีเลย <laughs> ไหนวะ มันเขามีอ๋อนี่ ก่อน stop มีแกเครียดอ๋อเปียกโชกกับหิว จับเท้าแฉะอากาศเย็นเปียกโชกหนาวเหรอ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ตั้ง ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่เปียกโชก สามเปอร์เซ็นต์ แค่เปียกเดี๋ยวก็หายนะผมคิดมาก โอเคปล่อยไป ก็ part นี้แล้วก็จะมาสร้าง สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือ เอ่อคือเอ่อมันชื่อว่าแล้วน่าลืมไปแล้วด้วยยิงกับแกอยู่ด้วยช่วงนี้อยู่ไหนวะหาไม่เจอ ออกมานี่ไงเครื่องบดหินนะครับผมถามว่ารู้ไหมว่าช่วยอะไรไม่รู้อะมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ผมแปลไม่ออกคือมันจะแปลงธาตุเป็นจากธาตุดิบเป็นธาตุสักธาตุหนึ่งอะรู้แค่นั้นแหละ <laughs> รู้แค่นั้นแหละก็ไว้ตรงไหนดีอะ ถ้าเราจะสร้างเราควรจะสร้างไว้มันเป็นที่ความร้อนใช่ไหมมันจะผลิตความร้อนมาเท่าไหร่เนี่ยเช็คก่อน มันจะผลิตความร้อนออกมาทั้งหมดเอ่อสิบหกกิโลดีทียูแล้วไอ้เครื่องอื่นนะไอ้เครื่องอย่างระบบเอ่อ อย่างเช่นที่เกิดเป็นไฟอะผลิตเท่าไหร่ ห้าร้อย ดี ยู อ๋อนี่คือห้าร้อยแต่ว่า ไออันนี้คือ หนึ่งพันหกร้อย เดี๋ยวสิบหกกิโลก็คือหนึ่งหมื่นพันว้าวโคตรเยอะเลยเนี่ยฉะนั้นเราควรจะสร้างไว้ข้างล่างแต่ว่าข้างล่างมันเต็มไปเลยสิ เชื้อโรค เออ ทำไมแผนดาวข้ามมันแย่อย่างนี้เนี่ยข้าไม่เข้าใจ <laughs> ทำไมดาวข้ามมันแย่อย่างนี้เนี่ย แล้วควรจะฉลับไปทางนู้นเอ้ยเดี๋ยว อ้าวบาปไม่มีอะไร ฉลับไปทางนู้นนิดหน่อย แล้วก็มาลงตัวนี้นะผม เอ่อ ลงตรงนี้เหรอ สร้างมันตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ เราจะสร้างมันตั้งแต่ชั้นนี้นะครับเป็นต้นไป เราไม่สีช่องเหมือนเดิมนะผมเผื่อต้องทำอะไรสักอย่างตรงนี้นะเป็นไป เออวางพื้นกระเบื้องไว้ตรงนี้ พอตอนนี้เราลงไม่ได้แล้วครับผมมันติดชะโลสลามนะเราต้อง อ้อมไปฝั่งนู้นแทนโอเค เออได้ขุดมาด้วยเพื่อความสวยงามล้วนๆเลย ชื่อวันนั้นลืมชื่ออีกแล้วตรงนี้แล้วกัน โอเค ไปมาสร้างกันเร็ว ฉันรู้ว่าแกว่างงานกันนะ ว่าแต่ทำไมต้องสึกเหมือน ที่ที่ผมสร้างไปเยอะกว่าเดิมนะ โอ้เขาต้องสร้างไปเยอะจังเลยเนาะ แต่จริงๆข้างบนก็เขียวไว้จังเลย มันผลิต มันได้ผลิตได้ไม่เยอะพออ่ะมันต้องแบบอัดแน่นๆให้มันดันเขาต้องสร้างไปเล็กๆอ่ะอันนี้มันแบบน่ากลัวมากเลยโดนดันไม่ปีเลย <laughs> ดันไม่ปีเลยน่ากลัวน่ากลัว เออสายอินซี ยี่สิบสี่ตันใช้ได้อยู่ ได้อีกนาน ซึ่งที่ผมทำนี่คือผมไม่รู้ว่าสีแร่โลหะมันได้จากเครื่องนี้หรือเปล่าเลยเราสร้างดูนะ ที่จากตอนนี้ผมอยากได้สีแร่โลหะมากเลยอะ อยากได้มากเนื่องจากผมอยากจะสร้างระบบอัตโนมัติใจจะขาดแล้ว ซึ่งก็สร้างไปแล้วทีถ้าใครมันปล่อยมาแบบเนี้ย ไม่ปล่อยเนาะ สร้างมาแล้วต้องไม่ปล่อยใช่ไหม น้ำ นี่ ฮ่าเห็นระบบการอันนี้แล้วก็ภูมิใจจริงเลย โอเคไปต่อ รีบสร้างซะ ฉันรู้แกว่างงานกันเยอะเนี่ยรีบสร้างเลย ออสซิเฟอร์ทำงานดีป่ะเนี่ยเช็คก่อนดิดูดิออสซิเฟอร์มันน้อยเนาะมันปล่อยได้แค่นี้ทีละห้าสิบแปด ที่เนี่ยเรียกอะไรนี่ปล่อยทีขาวเลยไอ้นี่ปล่อยทีฟ้า ปล่อยทีแค่นี้ <laughs> หน่อยนึงอ่ะใกล้จานนี้แล้วแหละ ไอ้นี่มีออกซิเจนได้ไงเนี่ยอ๋อออกซิเจนเสีย เออไอ้นี่ก็โตเต็มวัยแล้วเดโคดี <laughs> โตหมดแล้ว ผมจะคุณจะทำอะไรต่อดีถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ ผมจะสำรวจอันนี้แกสักทีเนี่ย ไอ้ปล่องนี้ก็น่าไปสำรวจนะโอเคทางนี้แล้วกันถ้าเกิดผมจะขุดก็จะต่อลากไปแล้วก็มาลงตรงนี้ น่าสนใจนะ ไปเลยแล้วกัน โอเคมาตรงนี้แล้วก็ลงบันไดมา ต้องลงตรงนี้ใช่ไหมโอเค โอเค ขุดมาด้วย ไหวไหมโอเคขุดได้อยู่ สร้างแล้ว มีฟ สร้างเร็วงี้มีฟน่าจะเป็นคนคนนั้นใช่ไหมผมลืมไปละ <laughs> ลืมมีฟแกคงก่อสร้างใช่ไหม อ่าใช่ดีจริงเลย โอเคอ๋อลืมต่อไฟฟ้าโทษที ต่อไฟมา เข้าไปโอเคมาสร้างด้วยนะทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็นแหล่ง กระจายของทรายนะ ช่วงชั่วคราว <laughs> ชั่วคราว ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรื้อออกก็แหละ หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ไอ้เครื่องนี้อาจจะย้ายไปตรงนู้นแทน ก็อาจเป็นไปได้นะ อยู่เติมได้แล้วเร็วเข้า หมดแล้วเห็นไหมเนี่ยจะหมดแล้วใช้ไฟเยอะเหลือเกินแต่ละคน ของกินก็เต็มตู้เย็น <laughs> ของกินเยอะมากเลยอะใครเต็มตู้เย็นละดูดิโหเก้าหมื่นกิโลแคล บอกเลยว่าไอ้ฟาร์มนี้ประสิทธิผลการทำงานดีเวอร์ ทำงานดีมาก แล้วก็มาผลิตเป็นปังไลท์ได้เยอะมากๆเลย ฮ่า ดีจริงเลยอาหารเยอะมาก แล้วน่าจะหมดปัญหาเรื่องอาหารไปได้สัก สักแปดร้อยวันได้เออแปดร้อยวันเลยเยอะเยอะเยอะไปไหนมาไม่รู้ก็น่าไม่น่าจะถึงแปดร้อยวันหรอกอืมผมน่าจะเลิกก่อนแล้วน่าจะเบื่อตายแปดร้อยวัน โรคไม่มีไม่มีใครป่วยแต่ความเครียดตอนนี้เป็นของมีฟคนเดียวเลยมันเครียดบ้าเครียดบอแล้วไหนมีฟอยู่ไหน แกเครียดอะไรอะ อาหารเป็นพิษเหรอ อ๋อเปล่าไม่ใช่มันแพ้อาหารพิษ เขาจะแฉะกับเหนื่อยแล้วอ๋อเดี๋ยวก็หายนะผมไปนอน แล้วก็เขาจะแฉะก็จะหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเพิ่มเลือดเฮ้ยทำไมอะแกเปียกอะไรเหรอมิมอยู่ไหน คิวนี่เนี่ยมันเปียกอะไรแล้วเพิ่มเรื่อยๆเลย เออเดี๋ยวนะเปียกเปียกก็อีก ตื่นสายด้วยไอ้มิฟ ทำไมก็ตื่นสายแล้วมิฟ อ๋อมันคือขวัญกำลังใจด้วยเหรอ ไม่รู้แฮะ อ้าว โหดูการทำงาน ซึ่งผมจะไม่เครื่องนี้ใช้ทรายนะในการกรองของเสีย อ๋อใช้ไปเลยทรายอ่ะข้าให้เขาอีกเยอะเจ้าจะฆ่าที่สร้างเครื่องนี้ต้องสิบเครื่องยังไหวเลย แปดสิบเก้าตันโคตรเยอะ เสร็จยังเนี่ยเครื่องนี้ อ้าว ขาดแร่ทองแดงนะผม อีกแล้วเหรอ มันหมดโลกก็ทองแดงเนี่ยมันต้องไปขุดตรงนี้เหรอเออไม่ขุดตรงไหนดีอะ ทองแดงดีๆเหรอแหล่งทองแดงหาแป๊บหนึ่งสต็อปด้วย หาแหล่งทองแดงดีๆนิดนึงสิ เฮ้ย มันไม่มีแล้วอะมันหมดแล้วอะ <laughs> แบบไม่ดีเลยอะทองแดงไม่มีเลยไม่มีทองแดงไอ้เสียแล้วเหล็ก อันนี้น่าจะเป็นสีแร่ได้นะครับเราไปขุดดูดีกว่า เอ้ย มันมันก็บอกอยู่ว่าเหล็กมันใช้อะไรทองแดงใช่ไหม ใช่มันใช้ทองแดงนะครับเราก็ต้องขุดทองแดงแถวๆนี้ ขึ้นไปเหรอไม่เอาอะไม่มันน่ากลัว เออเอาเป็นตรง นี้แล้วกันใกล้ดิ ให้เรามาขึ้นตรงนี้เอาแล้วกันเนื่องจากจะได้ไม่รบกวนกับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอากาศมันหลุดต่อไป ซึ่งผมก็ไม่อยากให้อากาศหลุดไปข้างนอกซะเลยสิ ต้องกันไว้ดีในกันเอาไว้แล้วก็นี่เป็นห้องห้องหนึ่งไม่อะ แต่มันก็ดีนะยังไงผมก็ต้องต่อห้องเพิ่มอยู่แล้วอันนี้ เอาไปงี้แล้วกันง่ายดี โอเค มาขุดได้ตรงนี้ซะคำสั่งของพระราชา ขุดเร็วเลย นี่ก็มีแบบเนี้ย นี่เลยเนี่ยทองแดง ใช่เลยเนี่ย แร่เหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้อะไรสร้างวะเนี่ย <laughs> ผมใช้อะไรสร้างเนี่ย ไฟฟ้า โอ้เอานี่เออดีของแดงตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย อืม อ่ะกระพิษ ทองแดงนะทองแดงทองแดงสร้างนะไปกันเหล็กนะ โอเคทองแดง น่าสร้างแล้วนะครับผมไม่ได้ปัญหาอะไรทีนี้ ฟังเติมแล้วน่าสนใจ วิจัยตอนนี้ต้องตั้งใจกับเนี่ยวิจัยมันเยอะมากแล้วอะ แบบรู้เร็วมากอะจะเต็มหมดแล้วเนี่ย <laughs> ก็เต็มหมดแล้วเอานี้แล้วกัน นี่เสาเดียว เอาลูกค้าด้วยตกแต่ง เอาใช้ไหมไม่ใช้หรอกเฮ้ยนี่อะไรอะ สิ่งโทเฮ้ยน่าสนใจมาก ไม่อะเฮ้ยเอ็กโซสูตร เฮ้ยไอ้นี่ โอเวอร์เลยเอ็กโซสูตรน่าสนใจนะ แต่ไว้ก่อนนะยังไม่จำเป็นช่วงนี้นะตอนนี้น่าจะไม่ต้องใช้หรอก เรายังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะฮะ ตอนนี้เราต้องวิจัยอะไรดี โหแหล่งกำเนิดไฟฟ้าโพแทสเซียม น่ากลัวจัง โอเคเดี๋ยวเข้าให้แกเข้าทำไมไม่ใช่โรคไปเนี่ยไม่ป่วยนะ น้ำยังยังเปื้อนอยู่เลยเนี่ยพันกว่าตัว ลดไปเนี่ย ทำไมมันลดแล้วล่ะถามจริง อ่ะลดอยู่ ลดเลยเนี่ยโอ้โหลดแค่เนี้ย คงหมดแล้ววันเนี้ย เพราะว่าจะต้องมีคนใครทนป่วยแน่ๆเลย แต่ก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งมันก็แค่พันกับตัวเอง ใช่ดูที่นี้เนี่ยตั้งกี่ตัวเนี่ยเป็นล้านตัว <laughs> แล้วนี่อ่ะ เออหกแสนตัวด้วยเก้าเป็นเป็นล้านตัว เออ แค่พันกับตัวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง รีบมาต่อเร็วเข้าก็อยากใช้งานเครื่องนี้แล้วอ่ะ นี่ไงสินแร่ทองแดง เป็นทองแดงเดี๋ยว มันใช่สินแร่ปะเนี่ย แต่ก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งน่าจะดีนะ ทำทรายจากเครื่องนี้ทำเครื่องนี้เป็นทราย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 เป็นเหล็ก เราสร้างเครื่องนี้สักหนึ่งอัน ใช่เหรอเนี่ยใช้ทองแดงห้าสิบกิโลกรัม ใช้ทราย ทรายก่อสร้างเหรอ ใช้ทองแดงหนึ่งร้อยกิโลกรัม ต่อหกร้อย ตัวแค่แร่ทองแดงหกร้อยกว่าเออเหลือแค่นี้ก่อน <laughs> เหลือแค่หนึ่งก่อนตายหมดโลกพอดี ไอ้นี่ก็ นั่นดีเนาะ <laughs> นั่นดีจริงเลยเออตอนนี้น่าจะมีถ่านหินเยอะมากนะถ่านหิน สิบสามตันน่ามาจากเต็มเลยไอ้เนี่ยเยอะจังวะเฮ้ยอยากจะจับออกมาจับไม่ได้ มากันเอาไว้เดี๋ยวอากาศออกไปนะ อากาศเข้านี่ได้ไม่เป็นไรแต่ห้ามออกไปเด็ดขาดเลยแต่มันเริ่มฟ้าละมันเริ่มจะออกไปเพียบเลยเนี่ย ดูด้วยขาวจ้วหมดเลยอ๋อเสียนี่หว่าของเสียน้ำก็ไหลหมดแล้วใช่ไหมโอเค น้ำเราก็ยังเต็มเต็มอยู่โอเคยังไม่ต้องหาเพิ่มเอ้ยนี่เสร็จแล้วสร้างยัง สร้างเร็วเก้า โอเคมาสร้างเร็วเข้า สั่งแล้วต่อยโอ้โห หมัดมวยหมัดมวยโอ้โหต่อยเข้าไปดีมากอย่างนั้นแหละ ต่อยเข้าไป พลังกำลังสุดยอดมาก <coughs> เจ็บคอ <laughs> มาแล้ว เดี๋ยวได้แล้ว ได้มา สร้างอะไรได้ยัง เออนี่ไงอ๋อมันคือสิ่งแรกของนี่เองเข้าใจแล้ว แจ๋วชิ้นนั่นแหละผมจะลบมันนี่ออกที ออกไป ไม่หรือถอนไปเลย นี่จ้ะผมจะเปลี่ยนอันนี้ให้มันเป็นอันนี้เนี่ยเอ่ออันนี้ ใบสุดนี้เหรอเอามาอีกสองอัน เอาแล้ว <laughs> ห้องแดงหมดแล้วหมดหมดหมดบ้านแล้ว ต้องรีบไปหาปล่องนี้เร็วๆแล้วผมเพื่อดูว่ามันเป็น ของดีหรือเปล่า ถ้าเป็นไอ้ปล่องนี่คือไม่ดีนะถ้าเกิดเป็นสินแรกคือดีมากๆแล้วผม ดีแบบโคตรๆเลย โอเควางพื้นไว้ อ่ะมืดแล้วเหรอ มืดอีกแกเร็วจัง สลักก็เยอะอยู่ยังไม่ต้องมีไม่น่าเป็นปัญหาอะไรตอนนี้ หรือสิ โอเค บางไลฟ์มานั่งกินโต๊ะกินข้าวสบายใจ <laughs> คนนั่งพื้นไอ้นี่นั่งที่สูง นะก็ทำเถอะ ที่จริงก็น่ะเอาถือว่าหามันเริ่มเยอะแต่น่ะโอ้โหดูมันกินคนละห้าร้อยเอง ถ้ามีแต่เก้าหมื่นกว่า อันนี้น่าจะต้องหยุดการทำงานไปก่อนนะ หยุดไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็หยุดไปก่อนเพราะมันหมดแล้วไปคิวไม่น่ามีเหลือแหละเห็ดทอดไข่เจียวไข่เจียวนี่น่าจะ <laughs> น่ากลัวเนี่ยเอาไข่มาทำเป็นอาหารเออแต่ไข่ตอนนี้ของมันเยอะกันเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย สองหน่วยมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ มีไข่ตอนสองใบนะฮะแล้วก็ไข่แฮทใบเสร็จหนึ่งใบ ฟักยังใบแฮทใบเสร็จจะไม่ฟักเลยแฮะ เออเราต้องแก้ไขฟาร์มนี้เลยเรื่องเนี่ยนอกจากเนี่ยอยากจับออกจะขาดแล้วเนี่ยจับเลยเนี่ย เออจริงๆมันก็มีวิธีแก้อยู่นะ นั่นคือตั้งนั้นนะให้เป็นศูนย์ตัวนะผม แล้วก็ตั้งเป็นเกลืออัตโนมัติด้วย แล้วก็ ให้เอาไปไว้ที่อื่นนะฮะใช่ที่ทางแก้ เออแล้วก็ไหนๆก็ไหนแล้วแล้วก็จะสร้าง ห้องสำหรับ แฮทใบเสร็จนะครับผม แฮทใบเสร็จมันเป็นตัวที่ดีมีประโยชน์มากนะฮะเราต้องดูแลมันอย่างดีนะผมเป็นลูกชายเลยฮะโอเค สร้างให้ดี สร้างไว้กี่ห้องเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คือแปดนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตอนที่เก้าโอเค ทุเรศมากเลยอะ เดี๋ยวเราคงต้องแก้ไขแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวรีบสร้างแบบไหนเนี่ยจริง เสร็จแล้วนะพวกนี้เสร็จแล้วเหรอ อ๋อเสร็จแล้วนี่หว่า ลบเลยด้วยโอ้โห มาว่ากันจังเลยแต่ละคน <laughs> ว่ากันจัง สร้างไม่ได้เลยอะไม่นะเออสร้างไปก่อนก็ได้ไม่ว่ากัน มันต้องสร้างอยู่แล้วแหละ อ่าหกเจ็ดแปดเก้าโอเค เบี้ยวหมดแล้วดีแก้ไขซะหน่อยให้มันไม่เบี้ยวแล้วครับผมโอเคแก้ไขมาหน่อยโอเค มาตรงนี้ไปเฮ้ยตรงไหนฟรีเรื่องนี้ นี่เลือกไป บันไดมา วางไประยะอย่างนี้ โอเค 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 ตามนี้ แฮตไปเสร็จใกล้ตัวยังแฮตไปเสร็จ กันระบบเพาะ อีกกี่วัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วโอเคต้องเรียบแล้วครับผมห้องนี้ต้องเสร็จก่อนห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย นี่ถ้าเกิดมันเกิดมาแล้วมันไม่มีห้องอยู่มันก็อยู่ตรงนี้ไปทีนี้แยกยากแล้ว เสร็จยังเนี่ยอ๋อเสร็จแล้วนี่หว่า สเต็ปสินะเอ่อไฟฟ้า อ่า คุณมิกเอามาอีก คาราคามากกว่านี้ อ๋อผมมีเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมใช้อีกร้อยหนึ่งใช้ข้างล่างสิบ มาสองจะต่อยมา ลงมาเลยจริงเลย ความเครียดเริ่มไปสิบสี่แล้วไอ้มิฟ สิบสี่แล้วเครียดบ้าเครียดบอแล้วนะเธอ แค่เปียกอะนะจะเครียดบ้าขนาดนั้น หิวไหมอากาศเดนมอร์มันหนาวหนาวขนาดนั้นเลยเหรอครับจริง นี่หนาวนะ เดี๋ยวพาไปอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวให้มีไปอยู่ตรงเนี้ยตอนแดงๆเนี่ยในตรงเนี้ยเลยตรงเนี้ยให้มีอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย อ่าป่ามันเย็นนะเห็นเป็นสีฟ้าตกใจหมดเอ้ยนี่มันอีดิวนี่นี่เอ้ยน่าสนใจอ๋อถ้าเกิดเราจะหานี่ตัวเนี้ย ป่องอะไรนะอย่างเงี้ยป่องอย่างงี้ไม่ดีนะผม <laughs> ป่องไม่ดี เราจะหานิวโทนนี่หาง่ายนะแค่เราสั่งฝั่งไอ้ออเวอร์เลยนะฮะ มันจะเป็นสีฟ้าบอกนะผมเพิ่งรู้เนี่ย สนใจ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวไอ้น้ำเย็นเหรอป่องไอ้น้ำเย็นเย็นจริงไหมเช็คดิ เย็นใช่ไหมเนี่ย นี่คือเย็นนะ จริงดิอุณหภูมิต้องร้อยกว่านะ อืม ไอ้น้ำนี่มันก็ดีนะจะปล่อยเป็นน้ำถ้าเกิดมันครบน้ำด้วยน้ำเป็นจำนวนมากได้ผม ก็ดีนะมันจะมีแหล่งน้ำในอนาคตของเราเลยอะเราตั้งเครื่องมาดูดน้ำตรงนี้ก็มันก็ดีนะ แต่ว่า มันร้อนเกินไปดิ มันอยู่ที่อุณหภูมิร้อยสิบองศา ซึ่งอุณหภูมิขนาดนี้เครื่องเราจะระเบิดนะผม เออแล้วเราควรทำยังไงอะ นั่นสิ ข้าอยากได้มันเหลือเกินอะแต่ข้าไม่รู้จะหามันยังไงดีแล้วนี่มันซ่อนเนี่ย <laughs> อยู่แค่นี้นะจริงดิ โอ้ สร้างปฏิกูลน่าสนใจ ไหนแล้วได้ยังอ๋อเสร็จแล้วนะผม สร้างได้ยัง โอเคเสร็จแล้วสร้างมาตรงนี้เลย แล้วก็สร้างสายไฟซะหน่อยเชื่อมตรงนี้เดี๋ยวสายนี้สิเปลือง โอเคเชื่อมตรงนี้ ถ้าเกิดได้เต็มนะผม ก็จะสั่งให้ในหยุดทำงานนะผมซึ่งถ้าเกิดมันเติมเนี่ยมันน่าจะเติมจากข้างในมาก่อนนะฮะถึงข้างนอก น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผม ทีนี้ก็จะมีใช้อย่างเต็มที่แล้ว เร็วสร้างเร็ว เดี๋ยวไปไหนเนี่ย อ๋อหยิบได้อะไรมาสร้างตรงนี้ ใจ สร้างสร้างเร็วเร็ว แกคุณให้มีมาสร้างตัวเนี้ย <laughs> มีมาสร้างเดี๋ยวก่อนบ้าง ห้องเสร็จแล้วใกล้แล้วห้อง โอเคห้องทำต่อไปเรื่อยนะ ระหว่างรอภารกิจวันนี้นะผม เร็ว ไปไหนกันล่ะไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จเลย อ้าวมืดอีกแกดูจัง ถึงยังเนี่ยยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย นี่มันซ่อนแล้วนะงานมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นซะหน่อยเปล่า มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับจริงวันวันเนี่ย ไม่นอนได้แต่วีบช้าจังเลยเขานอนไปครึ่งวันแล้วเนี่ย ว่างงานก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละดูทรงแล้ว นักตื่นสายเนี่ยดูดูมันทำ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำน้ำสี่เครื่องสี่คนดูไอ้นี่ไอ้นี่มาตื่นสายอดอาบไป ฉันสบายใจจังเลยเนาะ เพราะว่าผมควรจะห้องน้ำแค่อันเดียวแล้วจะพอมั้งเนี่ยจากมัน คนมันเยอะเกินไปอะ ช่างมันเถอะปลดล็อกรางวัลแล้ว red light green light เออไม่รู้ฮะอะไรสไฟเหรอ อ๋อใช่จริงด้วย ขีดจำกัดขั้นต่ำสูงสุด เอ่อป้อนค่าสัญลักษณ์เอ่อ ใช้ยังไงเนี่ยเขาใช้ไม่เป็นอะขีดจำกัดเรียกเติมเชื้อเพลิงอ่ะร้อยหนึ่ง เอ่อเรียกเติมเหรอคือเดี๋ยวเท่าไหร่มาเติมอ่ะเติมเลยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลับมาเติมซะเอ้ยไม่อ่ะแค่แค่ห้าสิบมันจะพอแหละห้าสิบมันน่าจะโอเคแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกโอเค ค่าค่ายังไงนี้เอ้ยคนใหม่มา เอาลูกค้าไปแล้วกัน การแข็งแรงกับขุดเจาะก่อสร้างทนทานต่อที่ลดลงความเพิ่มขึ้น ตกแต่งไม่ได้ เออเอาอันนี้มาแล้วกัน ลูกพับ แต่เมื่อกี้เอาเจอแล้วนะพับเนี่ย ใช่ไหม พับอยู่ไหน เอาจะเสียอ๋อไม่เสียหายนะผมปล่อยมันออกมาได้เลยเออแล้วเราจะวางมันไว้ตรงห้องห้องนี้เหรอ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นโรคไหมเออไม่นะ ชอบจังเลยชโลเนี่ยชอบกันจังเลยโอเคล้างไป สะอาดไหม สะอาดอยู่สะอาดไหมทุกคนสะอาดนะ แค่นี้ก็สะอาดหมด คนน้ำเนี่ยคนเช็ดได้น้ำเนี่ย แยกสีกัน <laughs> แยกสีกันอย่างแยกแยกเพื่ออะไรเนี่ย แล้วนี่ล่ะอันนั้นเขาทำอะไรนี่มาดับอะไรฮะไม่ได้การต้องรีบไปละ เออเราขอแค่สำรวจไอ้นี่ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปนะผม เอาแล้วเอาแล้วตู้เต็มอาหาร <laughs> อาหารเยอะเกินใหม่นะ ไม่เป็นไรเอาอยู่ครับผม เออเพิ่มมา แล้วก็อาหารเพิ่มไป โอเค ผมเตรียมที่ไว้ละ <laughs> ผมคิดไว้แล้วแหละว่าเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นเตรียมที่ไว้ละ แต่ก็เตรียมที่แค่นี้แหละสามตัวนะถ้ามากกว่านี้มันก็จะเยอะเกินไป ไม่เป็นไรอนาคตคนเยอะด้วยคนเยอะก็กินกันเยอะเหมือนกัน ขุดไปเร็วเข้าอยากเห็นแล้ว ไม่เจออะไรใหม่เนี่ยแท่งเสาการสลักเราทำไม่ได้โอ้โหหินเสอะ อย่างเยอะถ้าไปเปล่าก็ใช้แร่เหล็ก โอ้โหใช้หนึ่งใบนี่มันใช้เหล็ก ทองแดงตั้งเก้าร้อย จะไปหาจากไหนครับจริงมันเยอะขนาดนี้ ใครจะหาได้ บ้าเหรอ ยังไม่แต่เหมือนน่ะเต็มไปแล้วนี่ขีดจำกัดขั้นต่ำ ไฟเขียวอันนี้คือไฟแดง ส่งสัญญาณไฟแดงที่ศูนย์ไฟเขียวนี่คือให้ ทำงานเหรออันนี้คือหยุดใช่ไหม ถ้าเกิดถึงร้อยยุบให้หยุดเลยถึงหยุดให้ศูนย์ปุ๊บทำงานได้ ไม่อะ ให้เริ่มทำงาน ให้นี่ทำงานที่ห้าสิบแล้วกัน สักสักยี่สิบแล้วกันโอเครอหยุดนะโอเคนะ โอ้ดีเดินยับเลยเป็นบอทเลย ก็รู้เลยว่าแคบแคบดูกี่คนเนี่ยกี่ตัวไม่รู้ นับไม่ได้นับไหวไหมเนี่ย <laughs> นับไหวไหม อยู่ตรงนี้เท่าไหร่กี่ตัวเจ็ดตัวแล้วผม เราตั้งเป็นเจ็ดนะครับผม แล้วไอ้นี่พอมันเกิดมามันก็ต้องมาอยู่ข้างบน โหเดี๋ยวก่อนจากนี้หมดแล้วอากาศ รู้สึกว่าต้องเริ่มสร้างชุดเอ็กซ์สูทแล้วมั้งเนี่ยใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาแล้วแหละ เร็วใกล้เห็นแล้วเร็วเข้า โอ้โห อันนี้น่าหัวนะอันนี้ขุดไม่ได้นอนนะผมยังไงขุดไม่ได้ตอนนี้ไม่มีทางขุดได้ ถ้าอะไรถ้าเกิดเราฉลับฉลับเปิดอย่างนี้ไม่เสียหายนะโอ้ตอนนี้อุณหภูมิน้ำน้ำเริ่มเยอะแล้วน้ำเริ่มลด เนี่ยมันเขียนว่าน้ำเย็นบ้าบอเหรอ ไม่เย็นเลย อุณหภูมิห้องนี้เท่าไหร่เนี่ยอุณหภูมิเริ่มละเริ่มแดงแล้ว ไม่ดูมันมาอุณหภูมิต้องเท่าไหร่เนี่ย ดูอุณหภูมิสิอุณหภูมิ you know ไม่บอกกันเหรอ ไม่บอกอะ ต้องดูเองนะผม พอดูได้อยู่ว่า เก้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้าองศา ตัวมันร้อยห้ามาแพ้มาได้เจ็ดสิบเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดหกอ๋อนี่แถวนี้อุณหภูมิแค่สามสิบเจ็ดองศา ถ้าเราเอาอะไรตัวกันเอากั้นเอาไว้แล้วก็ให้น้ำไหลมาเรื่อยๆก็ พอได้อยู่นะ เป็นน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติน่าสนใจนะ อันนี้ก็เยอะอยู่เลยเนี่ยแก๊สแก๊สแก๊สอยู่ห้ากิโลกรัม สงบไปด้วยดีสงบไปได้ละ ถึงเรื่องนี้เร็ว part นี้จะได้ทำแล้วจบๆไปทีคืนแล้วเนี่ยเออคืนจะจะครึ่งร้อยแล้วคุณผู้ชมดูดิสี่เก้าละพับกระดูดอากาศเข้าไปหลับไปแล้ว เดี๋ยวถ้าย้ายมาอยู่ตรงแถวเครื่อง อะไร นี่มีคอลีนไหมอยากได้คอลีนอ่ะ อืมคอลีนเยอะจังเลย คอลีนคอลีนแบบเนี้ยอยากได้คอลีนมากเลยนี่คอลีนคอลีนคือดีเนี่ยมันจะฆ่า เอ่อฆ่าเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฆ่า เชื้อโรคด้วยดีมาก <laughs> ดีมาก คอลีนนี่ต้องเอามาใช้กับกระบวนการ พวกฆ่าเชื้อโรคนะจากน้ำเช่นแบบนี้ซึ่งก็ปล่อยมันค่อยๆปล่อยมันไปแหละ อันนี้ใกล้เต็มแล้วดีน่าสนใจมาก เดี๋ยวพอโอเคมาเร็วๆสิเนี่ยรออยู่เร็วๆนี่อะไรเนี่ยเมื่อไรรี่ยาหม่อง ไม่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 ปลูกหรอกจะบังเลย โอเคจะมาแล้วเก็บของกินทั้งหมดที่กินได้ มาละมาละกัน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 ละสร้างแล้วขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว กล่องอะไรบ่อน้ำเสีย ปล่องน้ำเสียเหรอ ไม่เอาน้ำเสียดิ แต่ปล่องน้ำเสียก็น่าสนใจนะ เนื่องจากปล่องน้ำเสียนี่คือมันจะแบบเน่าเรื่อยๆนะผม แต่มันก็จะไม่เบิกน้ำนะมันจะไม่มันจะไม่มีความร้อนออกมานะน้ำเสีย ก็ดีนะถ้าเกิดเราเอาน้ำเสียมาดูดมาใส่ในนี้แล้วก็แปลไปน้ำมันก็จะมีน้ำเยอะมากนะผมโอเค ในแผนและอนาคตละ แจ่ม ก็ โอเคก็สำหรับเกม Oxygen Not Included Part ที่ นั่นแหละ ตามที่ผมจะเขียนไว้หน้ากลางหน้าจอนะผม <laughs> ลืมนะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็เลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Let the darkness take control.